ค่ะคุณรัตดานะคะ วันนี้มาที่เวลเซียนนะคะ ตรงซอยวัดปินสวัสดีค่ะ เล่นเพลงอะไรครับเมื่อกี้นี้
เพลงอะไรนะมิกในโด
เดเดเดอันนี้นะคะ อันนี้เราอยู่ที่มิวเซียมใช่ไหมคะคุณรัตดา อ๋อค่ะ อันนี้อยู่ที่มิวเซียมนะคะ เราก็มาถ่าย เข้าออกซอยรู้สึกจะเป็นมาบางรักนะคะ เข้าซอยปิ้นมานะคะโรงหนังเก่านะคะ วันนี้เราก็เลยมาทานอาหารที่นี่นะคะค่ะ นี่คุณรัตดานะคะค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณรัตดาทำเกี่ยวอะไรบ้างคะ
มาทำงานกับคุณ Wanpen ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็ทางขึ้นไปนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงแรมนะคะ ด้านบนก็จะมีคนพักอยู่นะคะ อันนี้สถานที่ทำงานที่ค่ะ ค่ะ ก็น่ารักดีค่ะเขาทำเป็นโรงแรมนะคะ ให้คนมาพัก ก็ ชั้นบนก็เต็มนะรู้สึกรองเท้าเยอะเลยที่ขึ้นไปเมื่อกี้นี้นะคะ ค่ะ ค่ะ จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะ วันนี้เรามาที่นี่นะคะ ก็มาด้วยกันเลยค่ะแล้วก็จะมีโต๊ะทานอาหารนะคะ จะสั่งอาหารโจ๊กหรืออะไรมาก็ได้ แต่ต้องคิดค่าส่งนะคะ ประมาณ30 บาทค่ะ ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะ วันนี้เรามาที่ โรงหนังปินนะคะ เป็นมิวเซียมนะคะ เราก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ วันนี้ด้านบนบันไดขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแป๊บเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ค่ะ อันนี้เป็นที่ไหนนะคะ
ค่ะ
จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยค่ะ นี่ที่ไหนคะ
ที่โรงแรมปรินค่ะ
โรงแรมปรินนะคะ
ปรินเธียเตอร์เฮอริเทจสเตย์ค่ะ
อ๋อ เราจะเข้ามาจากตรงบางรักใช่ไหมคะเข้ามาจากโรง
ใช่ค่ะ เข้ามาทางซอยโจ๊กปรินเลยอะค่ะแล้วก็เดินตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงก็จะเห็นเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้ว อ๋อ ค่ะ ตรงนี้จะมีเป็นโรงแรมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นในส่วนของที่พักแล้วก็
ค่ะ ค่ะทั้งหมดกี่ชั้นคะ
บาร์สองชั้นค่ะ
อ๋อ 2ชั้นนะคะ เชิญชวนได้นะคะ จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ อ้าว นี่มีคนจะแอบถ่ายด้านบนนี่นะคะ สวย นะคะ อันนี้ก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ จะสวยมากค่ะ ค่ะ อันนี้ด้านบนก็จะสวยนะคะที่เราถ่ายขึ้นไปแล้วด้านบนที่เป็นเวทีนะคะ มีอิเล็กโทรนด้วยค่ะ ในด้านบน ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ